ได้เกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะ
เมื่อน้องหญิงกับท่านพี่มาออกรายการโหนกระป๋อง เอาจริง ๆ ดูแล้วก็คลายเครียดดีนะ แถมนางก็ไม่ได้ทำร้ายใครด้วย โดยเรือจ้างอย่างป๋องกพลก็มารับหน้าที่ทำรายการโหนกระป๋องแทนครูกะปิ งานนี้ปั่นทั้งพิธีกรปั่นทั้งแขกรับเชิญแถมได้องค์เทพมาเสริมอีกช็อตที่ท่านพี่ส่งคลื่นพลังเร่งรายการเปิดตัว หรือนี่จะเป็นรายการใหม่กันนะ แต่ก็อดขำตรงที่โอ๊ตถามว่าท่านพี่ทำ beatbox ปะนี่ถ้าเดบิวต์เข้าวงการเพลงถ้าจะรุ่ง
Beatbox ปะ beatbox ปะ
มันยังไงฮะมัน
ถ้าไอจบมันจะสะอื้นเอง
และในขณะที่เสด็จพี่กำลังเชื่อมจิต นับ 10 20 30 โอ๊ตก็ช็อต feel จนกั้นขำไม่อยู่กันเลยทีเดียว ถ้าท่านพี่เล่นมุกนี้รับรองได้แจ้งเกิดเลย
10ขึ้นหลักสิบ
หลัก
หลักสิบโลกหลักสิบ
10 20 3 4 5 6
เมื่อกี้ผมชอบเลยถ้าเมื่อกี้อาจารย์10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบลงรถผมชอบลงเรือชอบลงลิฟต์ชอบลงลิฟต์ผมอั้นมาสักพักแล้ว ผมคิดว่าเมื่อกี้หากันคืนแน่ๆ
หลังจากที่เช็คคลื่นเสร็จสรรพปรากฏว่ามีพี่ป๋องคนเดียวที่มีคลื่นแถมยังมีวิญญาณสาวๆยืนห้อมล้อมอยู่เต็มไปหมด มีเมียน้อยจากอดีตชาติตามมาด้วยงานนี้ก็ทำเอาพี่ป๋องร้อนๆหนาวๆกันเลยทีเดียว พอภรรยาที่บ้านก็นั่งดูรายการสดอยู่ด้วย
พี่ป๋องอาจจะยังไม่รู้ว่าจริง ๆ ที่พฤติกรรมเนี้ยมันเกิดจากวิญญาณที่เกาะพี่
เกาะพี่ป๋อง
เอาแล้ว
ท่านพี่ลองจิ้มซิยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
เอาแล้ว
ดูซิ
เอาแล้วมีคนยืนข้างหลังแล้ว
แถมพี่หนุ่มก็ยังรับหน้าที่ตัวแทนหมู่บ้านถามเรื่องที่ชาวเน็ตสงสัย ว่าท่านพี่และน้องหญิงเป็นอะไรกัน น้องหญิงก็ตอบเลยว่าเป็นเหมือนพี่น้องที่มีจิตบริสุทธิ์ต่อกัน กินด้วยกันนอนด้วยกันอาบน้ำพร้อมกันมีถูสบู่ให้กันบ้าง เท่านั้นยังไม่พอ ตอนน้องหญิงขับถ่ายท่านพี่ก็เป็นคนล้างให้อีกด้วย เรียกได้ว่าขนาดสามีภรรยาก็ยังไม่ใกล้ชิดกันเบอร์นี้เลยค่ะ อีกช็อตที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เห็นจะเป็น moment ที่ครูกะปิเอาหมวกสุด in trend มามอบให้ท่านพี่และน้องหญิง แต่ทั้งสองบอกไม่มีคลื่นรับไม่ได้ทำเอาคุณหนุ่มเขินเลยล่ะค่ะ
ให้ก็ไม่ได้
ไม่มีใครรับรายการพี่ได้หรอก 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 จริง ไม่มีใครรับรายการพี่ได้หรอก
ใครน้อยหนุ่ม
ใครอยากมาโหนกระแสผมถามหน่อย
รายการในวันนี้มี 10,000 เหตุการณ์เลยทีเดียวไม่รู้จะหยุดขำตรงไหนก่อนดี เอาจริง ๆ น้องหญิงเริ่มมีปฏิกิริยาตั้งแต่เดินเข้ามาในสตูดิโอแล้วหนาวสั่นไม่หยุดเลย โดยน้องหญิงก็มีหลายร่างในตัวเอง ทั้งร่างทรงลิงปังคุงที่จะดูเหมือนเด็กน้อยไร้เดียงสา แต่ถ้าเวลาที่ต่างดาวลงแล้วก็จะกินเก่งมากเหมือนคลิปนี้ต่างดาวบอกว่าอยากกินส้มตำท่านพี่ก็รีบพามาเลยเป็นสองร่างหนึ่งจิตที่จะว่าไปแล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครพวกเขาก็ใช้ชีวิตตามประสา เป็นตัวของตนเองมีความสุขในแบบที่ต้องการและไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร นี่แหละประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกจ้า
ขอให้ทุกคนสมานสามัคคีเป็นพลังน้ำหนึ่งเดียวกัน และนี่คือประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกเจ้าค่ะ